สบายดีพี่น้อง ฝนตกฮำมัดข้าว ฝนตกฮำคนเกี่ยวข้าว กำลังขุดจิหล่อได้สี่ห้าโต ฝนกะตกซะก่อน พอฝนตกคาบแลงว่าสิบ่ได้เกี่ยวข้าว ก็เลยขุดจิหล่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ หกเจ็ดโต หล่อหกเจ็ดโตผู้พี่น้องเอ้ย ข้าวเกี่ยววานนี่ฝนตกฮำ มันตกๆ หยุดๆ นั่นเด้ เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวก็อ้ามาอีก แล้วก็แดดออก เดี๋ยวก็อ้าอีก เลาะขุดจิหล่อ
ขอบคุณที่ติดตาม
กินมื้ออื่นนำนี่ มะขาม กินสมใจเลยบัดนี้แจ่วมะขาม ฝนตก สบายดีจ้า สบายดีจ้า อย่าฟ้าวลูก อย่าฟ้าว จักหน่อยจั่งเมือ ฝนตกลูก เมือบ่ได้ น้ำไหลรั่วไหลโหลง ตกแฮงๆ
บ่ได้งัวลงทางนี้เลย
ฝนตกแฮงอีหลี ขุดจิหล่อกะฮ้างเลย ขุดตื่มอีกจัก ให้ได้จัก 10 ปลายโต 20 โต ป้าพ่อกับแม่เพิ่นกินแล้วก็สิหย่าเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เจ็ดโตน้อยเดียวหนึ่ง แล่น แม่ เอิ้นแม่แหละแม่ แม่ เพิ่นเอิ้นแม่ แม่ แม่ ฝนตก เถียงกะฮั่ว แต่บ่อนฮั่วมันเก่าแล้ว เถียงมุงหญ้า ไหลโจกๆ อู้ ฝนฮำเข้า ไก่อะนะคือยืนตากฝนวะ เฮิงเลยได้ฝนที่บ่ได้ตกแบบว่าน้ำไหลแบบนี้ มาตกแฮงเดี๋ยวนี้ คราวเดียวหนึ่งก็ยังขนาดนี้ มิวกี้เมือบ่ได้ ฝนตกเมือบ่ได้ เบิ่งกับโก้ เบิ่งกับโก้
ย่าน ย่านกับโก้
ย่านกับโก้
จับวินมันก็
เอาเลย แล้วเพิ่นย่าน
เพิ่นย่าน
ไปใส่วะ ไปเบิดแล้วกับโก้ค่ะ
จับเว้นนี่จับ
จับ จับในนี่นี่ แล้ว
เพิ่นย่าน
แล้วเพิ่นย่านเลยไหม ตุ๊กแก เจ้ามันไปทางใดเบิดเลย
มันอยู่นี่
เออ
เด้ นี่ นี่ นี่
เมื่อกี้นี่ นี่ นี่ กับโก้ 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 ครบมือพอแล้วอยู่แล้วว้ายมิวกี้มาบังดูดิ มิวกี้
โอ้โหครบแล้วครบ
มิวกี้กับกู
แล้ว ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้ว
<laughs> เอ้ยมิวกี้ย่านตุ๊กแก ผ้าเด้อผ้าเด้อ เออเพิ่นเห็นตัวจริงมันเพิ่นย่านติตะเก่าเลยมีแต่กับโก้กับโก้เลยเพิ่นบ่เห็น
เมียนแล้วฮะ อัดเมียนเลย อัดเมียนเลย
ไปไปไป
ผู้เว้นนี่พ่อจับโตกับโก้จับเลยไม่เพิ่นเบิ่งเลยกับโก้ห้อง มันห้องแล้วเพิ่นย่านเลยบัดนี้
อัดแล้วอัดแล้วใช้บ่เห็นแล้ว
ไปไปไป
มันไปแล้ว
<laughs> ตัวไอ้คนย่านบ่ได้ตัวมันเห็นตัวจริงเลยนะ มันเห็นกับโก้มันย่านติบัดนี้
ยางมันยางยาง
ตุ๊กแกบะฝั่งแล้วเอิ้นกับโก้
ไปไปไปคุยไหม
แล้ว
โอ้ยหยุดหน่อยแม่คุณจิรอตื่มอีกจักเล็กจักหน่อยนึง
แล้วแล้ว
ไว้พ่อกับแม่มันกิน ปลาโต ผมเฮงพ่อพาย่างเลย
มาสิเราเบสให้มันแล้วนี่มันจะสื่อสาร
พ่อบ่ได้เล่าคันเบ็ดบัด
หายหาย
เข้าเรื่องถั่วนะ แต่ก็บางไห้ก็ยังบ่พอเกี่ยวได้เบิ่งใกล้ๆมันยังเขียวอยู่ แต่บิดว่าสิเกี่ยวมื้อนี้คาบแรงหรือเกี่ยวอีกมื้ออื่นก็ชีวิตโตมันสุกคักๆเนาะเหลือแต่โตมันบ่ทันสุกคักก็อีกมื้อหนึ่งสองมื้อจังเกี่ยวใหม่
อะไรอย่าง
บ่วิดแล้วบัดนี้
มืออื่นถ้าแม่นเกี่ยวมือนี่ก็มืออื่นก็บ่วิได้ ทางกกขามผู้ได้ตะการเด้
มึงได้พี่น้อง บัดชุ่มนี่มันชุกพร้อมกันเบิดแล้วบัดนี้กับอยู่ลุ่มเกี่ยวบ่ทันแล้วจังนั้นก็สิเกี่ยวบ่ทันย้อนฝนมาคัดจังหวะนี่แหละ เมื่อกี้จอมมึนยันกับโก้
เอ้า นี่ตัวกูดิ
เอ้าเปิดดอกไผ่ก็เป็นบัดนี้
แล้ว โอ้ย นี่สลัดครับ
สลัดได้ หัวกับเขาบ่เปิดประตูให้รอดเอ้า มื้อเว้นนี่มื้อเช้านี่แม่พาไปตลาดน้ำ
ผู้ใหญ่ยังตลาดธรรมดา
ยังบ่เคยเปิดจักเทื่อเลย
มันก็เปิดรีโมท
อาจจะเปิดนะใช่จ้ะแต่เถอะ
เปิดเองมันพุ่นเลย
<laughs> ฮู้จักนะมิวกี้ไปดิวะ ผู้ใหญ่ยังบ่เคยเปิดยังบ่เคยฮู้จักแม่
ยัง
เปิดเองมันเติบมันใช้รีโมทมันก็บ่ถึงเวลามันก็ปิดอีก
เออ มิวกี้ไปกดเอาหุ่งมากแล้วบ่กี้
มันบ่ถึงเวลา
เอาไปเห็นแม่พาไปตลาดน้ำห้านขายอันของขายรถของลิ้นเด็กน้อยฮะ
เหลื่อมตาเหลื่อมตา เหลื่อมตา
ไปเห็นเฮงบ่มีไฟแล้วมื้อนี้ บ่แดด ไปเห็นรถบังคับเพราะว่าบ่อยากขึ้นฮอดรถมา อุ้มมันก็เห็นกระโตอ่อนเกือกกิ้งอยากไปขึ้นรถบังคับอันโตกับเจ้าขาย
งามแล้วบาด
นี่ นี่ นี่
รถคันน้อยๆ แน่ คือของเพิ่นในเฮือน เพิ่นก็บ่เอาอีกแล้วเว้ย ไปเอาไปหาใช้รถบังคับ มีพวงมาลัย โอ้ย แม่สิมีเงินซื้อให้บ่ ราคามาหาแพงบ่แพง ผู้เช้านี่พาเพิ่นไปซื้อนมเด้ ไปซื้อนมเพิ่นก็เบิดเงินบักหลายหนึ่ง ซื้อนมบักหลายกล่องหนึ่งเช้านี่ หลายกล่องก็กินได้เดือนเดียวนี่ บ่จักนม บ่จักแพมเพิร์ส บ่จักอีหยัง หาเด้ พ้นชะเมืองนะไปก็บัด อันนี้ก็พาเมือพี่น้อง ขุดจิหล่อ หลังจากฝนหยุด ขุดจิหล่อตื่มไว้ได้น้อยหนึ่งปะอยู่นะ จับ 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 หาเปิดหัวก่อน จับ จับ เกี่ยวข้าวแต่รอบเช้าน้อยเดียวหนึ่ง แลงฝนตกบ่ได้เกี่ยว จิหล่อ ควายจิหล่อยังหลายอยู่ พัดครึ้มมาอีกแล้ว มันมาเป็นชุดเป็นชุด ฝนก็มาแล้วก็หยุดแล้วก็มาใหม่ ย่านฝนตกห้ามทางเมือ มิวกี้ก็เลยเมือเลยพี่น้องเอ้ย โห ครึ้มค่ำครึ้มค่ำ มันไม่ได้มาทางพู้นแหละ มันมา มาไวแล้ว โอ้ โอ้ มาโลด ครึ้มกึบขึ้นกล่อง สำยำดำนา บ่สำยำเกี่ยวข้าว ทางใดทางเมือ สิ สิ เมือทางใด สิดูลูก สิดูไหม หมุดแดงนี่ นี่ นี่ เปิดหัวก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้องปิดก่อน
ดีครับ
ลืมยังวะ บายดีจ้า บายดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า เฮ็ดอะไร
สวัสดีจ้า ยันตกลูก ขยันตก ก็ย่า ย่า ลูกยันตก มือเพิ่นบ่อยากถึง เพิ่นได้แอนก้นติ คุณจิหล่อได้บ่ ประมาณ 20 โต 20 ปลายโตนี่บ่จัก น้ำจนหงจะหล่องจะแหล่ง งัวกินน้ำ เหยียบของพระเจ้าซะเด้อ ตกพอดีทางมื่น มันตกแฮงอยู่ แต่ว่ามันตกบ่เฮิง มันตกเฮิง โอ้ย น้ำหลายเด้อ ขนาดนี้นั่งยังน้ำหงจังหล่องจังแรง
จับดีเลยลูก
จับดีเด้ออีหล่า เขาโรยเด้อเนาะ โรยผง มื้อเช้านี้รถก็จะบืนเนี่ยนี่ มันได้น้ำไหล ว้า น้ำไหลขุย ขุ่นปุ้ย รถก็เจ้า แก่เฟืองเต็มคันรถ มาบืนขึ้นฝั่งทางพี่เลย น้ำซอยเด้ ขี้ดินก็จะสะลงเลย พ่อเฮาได้สะลง ว้า เป็นโชคอีกเลย จับ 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 โน้นแห้งอะไรคะ โอ้
ไป
ข้าวผู้ใดก็เหลืองส่ำนี่นะ เหลืองพร้อมกันเบิดเลย บ่ว่านาไผ ข้าวอันนี้ก็ยังเหลืองส่ำนี่นะ ข้าวดอก็สุกจนสิก่อยเบิดเลย อันนี้สิเป็นข้าว 11 เด้นี่ โอ้ย ทางกันเลย งามคัก หัวหน้าติดบ้าน หมูน้อย หมูน้อย ก็มาฮอดเฮือน โป้ มาฮอดเฮือนแล้วแฮงมืด เข้ากว่าเก่าพู้น ที่จริงยังเว็นเติบอยู่หั่น มืดมืด ฮ้องแม่ดู แม่ ฮ้องเป็นแต่แม่ ฮ้องแม่ แม่ เอาของมิวกี้ลงหาเปิดเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย สิตกหนักอยู่ดอกนี่ คำตกหนักมื้ออื่นบ่ได้เกี่ยวแล้ว คำอื่นครึ้มนี่ คำอื่นแดดกับคนเข่าแล้วค่ะ มันเสมือง ถือไปถือมานี่ แล้วกระเป๋าเสื้อผ้ามิวกี้ไปเปลี่ยนส่งเสื้อ อันนี้สิเป็นอุปกรณ์ชงนมของเพิ่น พวกขวดนมอิหยังเอาไปชงกินอยู่นา ปาโต มาขยันขวัดอะไร เลิกเลยนี่ ล่มนี่ แข้งกะลุยเจ็บย้อนได้นี่ ป้า เสียงแล่นพุ่นตินะ บกบ่ได้ประจักน้ำบ่อปลานี่ก็ได้ พอดีเกลือปลาเกลือไก่พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดตื่นตา ครึ้มครึ้ม ไอ้น่าจังหวะพาออกมา ครึ้มครึ้มครึ้มกล่อง มันมาเป็นหยกเป็นหยกคนมันค่ะ โอเคพี่น้อง หาเคลียร์ของลงจากรถก่อน พบพ้อคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อ ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ฮับชมคลิปตลอดมา ไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง